ทางขวาเติมมาพอดีได้เปิดหรือเปล่า
สวัสดีครับ
ระยะขยับแล้วเปิดสูงมาโอ้โหลูกนี้เปิดแรงมากครับ
วันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมนะครับ มาดูวิธีการปอกทุเรียนแบบโง่โง่
โอ้เปิดจากทางขวานี่ ข้ามไปหมดเลยครับ
ๆ
นะครับบางครั้งวิธีการ
ครั้งแรกครับกับการผ่าทุเรียนนะครับไม่เคยผ่าที่ไหนมาก่อนนะครับ
ทีม ก่อนครับ แต่ว่าการ ก็จะเข้าทำครับ
ใครเปิดทีวีไว้วะ
ครองบอลนัดแรกนี่
เอาใหม่ดีไหม
หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับนัดนี้นี่ใกล้ๆกับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับแต่ว่าทีมของกัวร์โดซิตี้
<laughs> นี่ครับทำแบบนี้นะครับ แงกแงกแงกแบบนี้นะครับ
ประตูไม่ได้ครับในฟุตบอลโลกครั้งนี้
โอ้ระวังขานะครับ
โรดิโก้เป็นทันกูครับ
อันนี้ไม่เคยผ่านะครับลองดู
มาที่คริสเตียนโรดริเกซ หลุยส์ ซัวเรสโอ้โหให้เร็วมา speed มาแล้วครับคริสเตียนโรดริเกซมองด้านในแล้วเปิดโด่งเข้ามาตรงกลาง
ไป นะครับ แล้วก็แงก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 แบบนี้นะครับ
ไม่ถึงคาวานี่ครับ โดนดักไว้ได้ก่อน
อันนี้
แล้วต้องเคลียร์ขึ้นมา
ไม่แนะนำมืออาชีพนะครับ
ที่โบกต่อมาอีกที
อันนี้ทำแบบ
จะเล่น หนึ่งสองกับทางซารี่ครั้ง
กินเองนะครับ ลองลองมาผ่าดูนะครับ
เปิด
เพราะว่าปกติก็
เข้ามามุมไม่
ไปซื้อเข้ามาก็สำเร็จรูปนะครับ
เป็นบอลทุ่มของซาอุดิอาระเบียครับ
อ่า ลองดูลองดู อ่ะ นะครับ
เล่นทางขวาก็ถือว่าสร้างประโยชน์ให้กับทีมได้พอสมควรนะครับในช่วงแรกสำหรับทาง
อ่า นี่ไหม โอ้โหแข็งโป๊กเลยนะครับ วันนี้ได้กินไหมเอ่ย
ซาเบรี ลูกแรกนั้นได้เล่น
แข็ง ที่จริงเราก็ปาด
ต้นนะครับนี้สตาร์ทเป็นตัวจริงเลย
ปาดดูทีละอย่างทีละอย่างนะ
ค่อยๆทำเกมลุกขึ้นมาใหม่ครับ
จริงๆเราต้องจับอย่างนี้นะ
บอลมาอยู่ที่อัลดอซารีอัลดอสเองยิงไกล
เพราะว่าแล้วก็จับมีดให้มั่นคงยืน ยืนมั่นคงแล้วก็ที่สำคัญต้องมีที่
แต่ก็ยังหากรอบไม่เจอครับ
อ่า
ทักษะที่เอาชนะผู้เล่นของอุรุกวัยได้หลายครั้งแต่ว่าทีเด็ดทีขาดนี่ยังไม่มีครับซาอุดิอาระเบีย
สำหรับกันหนามทุเรียนปักมือด้วยนะ แต่ว่า อย่างที่บอกไว้ครับ โชว์ นี่ไม่โชว์โง่นะครับ
จังหวะ เสียไปเยอะมากครับ
คนเราก่อนที่จะทำอะไรเป็นก็ต้องโชว์โง่ของตัวเองก่อนนะครับ
ซาอุนี่รักษาคลีนชีทได้แค่นัดเดียวจากชุดสองวันนี้เสียประตูไปแล้ว
แต่ผมไม่โชว์ธรรมดาโชว์โง่ให้คนอื่นดูเลยครับผม
โอกาสยิงนี่น้อยกว่าแค่ครั้งเดียวนะครับ เข้ากรอบก็น้อยกว่าอยู่หนึ่งครั้งแล้วก็ตามหลังอยู่หนึ่งประตู
ดูสิทำได้ไหม อ่าแป๊บนึงนะ
ขยับขึ้นมาที่ดิโก้โกดิน
อืม ไม่ต้องด่าผมนะครับ
มาคืนกลับมาใหม่ครับโอเซมาเรียคิมิเนส
เพราะว่ามีคนด่ามาเยอะแล้ว
คาร์ลอสซานเชส
ตามสบาย นะครับ
เล่นรัดกุมด้วยครับอุรุกวัยนะครับ
แข็งโป๊กเลยครับ กินไม่ได้นะครับ
ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเร่งเกมมาก
สงสัยอยากกินต้องไปซื้อกินใหม่ เอาไงดี
มาเตียสเรฟิโล ต่อมาที่คาร์ลอสซานเชส ยกมาจังหวะนี้
ผมจะเอาเฉพาะ
ไม่ถึงหลุยส์ซัวเรสครับ
เม็ดนี้ครับเอากินเม็ดนอกนั้นก็เอาไว้กินวันหลังนะครับ
ตามเกมได้อยู่ โอตาสมองดูแถวนี้อย่าง
เม็ดนี้ต้องเอามาออกออกมาก่อนนะครับ
ยังครองบอลเองครับโอตาส
ผมอาจจะเอาไปทอดกินก็ได้นะครับ
เลือกที่ยัสเซอร์อัลชารานี
ซื้อมาเท่าไหร่นะลูกนี้
อุรุกวัยก็
สี่ร้อย
สี่ร้อยเท่าไหร่
สี่ร้อยยี่สิบ
แล้วครับ
สี่ร้อยยี่สิบบาท โอ้โหเงินสี่ร้อยกู
ยัสเซอร์อัลชารานี
<laughs> ทุเรียนอะไรรู้ปะ
เริ่มกันใหม่ครับ
ฮะ
อุตรดิตถ์
เอาบ้างครับ
ทุเรียนอุตรดิตถ์ ทุเรียนเมืองลับแล ลับแลจริงๆ
ย้อนหลังกลับมาใหม่ครับ
กิโลละ
บาเฮบลี่
กิโลละร้อยสี่สิบอ่ะ
เล่นกับอัลบูรยัต
กิโลหนึ่งร้อยสี่สิบบาท
หาช่องเข้าไปแล้วครับ
เขาว่าช่วงนี้ทุเรียน
เว ยาวมาแล้วจังหวะนี้ออกไปลื่นซะอีกครับโอ้เอาบอลครับไม่ได้
ระยองฮิ อ่า ฝนตกนะครับ เก็บไม่ได้ผลผลิตไม่สามารถเก็บมาขายได้
จากหาช่องโต้ อาเซเลสก็
ก็เลยไปเอาทุเรียนทางเหนือมานะครับ
มาก่อนครับ ครับ
ทุเรียนอุตรดิตถ์
ซาวี ลุยต่อครับ
แต่ว่าเนื้อก็สวยนะครับ แต่ว่า เขายังไม่สุก
ไม่สุกดีเลยใช่ไหม
โตซา ขึ้นไม่ได้ครับย้อนหลังกลับมาครับ
แต่ว่าผมก็จะแกะมากิน
ไอเซอร์อัลจาซิม
อ่า ยังไงอะ เอาออกมาก่อนนะครับเพราะว่ามันได้ผ่าแล้ว
อาลีอัลบุลาลี
ก็ต้องขอเม็ดนี้ออกก่อนนะครับ
เล่นกันเร็วมากขึ้นครับอาพยายามจะตัดในมาเอง
อืม
อัลจาซารีมาที่บาเฮบลีแล้วมีโอกาสง้างยังไม่ยิงโอ้โหสุดท้ายก็เจ็บเองซะ
ไม่เป็นไรครับ ปกติ
วันนี้จะได้กินไหมเนี่ย
อีกครับโอ้จังหวะของอัลจาซิมแล้วจะบอลโต้ครับหลุยส์โซเลส
ก็ดูครับ
ติดตรงนี้โอ้โหเข้าแข้ง
ไม่ใช่มืออาชีพนะครับ
เล่นที่บอลแล้วตอนนี้
ครั้งแรกนะครับ
จะมีปัญหากันหรือเปล่าโซเลสขยับหนีแล้วครับ
มาดูว่าคนผ่าทุเรียนครั้งแรกจะผ่ายังไง ได้กินไหม
อุ้ยก็เอาเอา
โอ้ อันนี้ถ้ามันไม่แข็งนะ เละไปแล้วนะครับ
จบสัญญาณนี่ จะมาดูอาการเจ็บกันครับ
ใช้มีดสองอันเลยนะ
ถึงจะต้องเปลี่ยนตัวเลยหรือเปล่าครับ นาเซอร์อัลจาซิม
โอ้โห โป๊กเลยอ่ะ
โอ้ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเดี๋ยว
ล็อกหลดมาครับแล้ว
รอบหน้าค่อยว่ากันใหม่
เขาเหยียดขาไป
รอบนี้ขอเอา
กล้ามเนื้อนี่
เอาออกจากเปลือกให้ได้ก่อนนะครับ
ฉีกขาดครับต้นขาซ้ายของเขา
นะ นี่แหละนะ ด่าก็ด่าเลยครับ ด่าใต้คอมเมนต์เลยนะใต้คลิปนี้เลยนะ
ขา
โอ้โห
การออกเลยครับหลังจาก
อืม
แข็งเป๊กเลยไหม
ที่เจ็บปุ๊บนี่รีบ
เป๊กเลยปะ
เอาไปทอดกินนะ
ยกมือบอกข้างสนามเลยทันทีครับ
เป็นไง ชิม
เล่นหลักของทีมด้วยครับทีมชาติตั้งแต่ปี สองพันสี่
อืม
แต่ทุเรียนหวานนะ
สามสิบสี่นัดครับ
อืมอืมอืม
มากที่สุด
เนื้อดีมาก
ชาติเลย
แข็งแต่ว่าอร่อยอ่ะ
ดูการลงครับ
เนาะ
อืม
อืม